สวัสดี สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน เธอและฉันพบกันสวัสดี สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับครูวิภาวดีเจ๊กพ่วงนะคะอ่าวันนี้ห้องเรียนป หนึ่ง ของเรานะคะ ก็มีการเรียนการสอนเช่นทุกครั้งนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆทำอะไรกันบ้างคะ อยู่ที่บ้านเป็นยังไงบ้างคิดถึงเพื่อนๆไหมเอ่ยอ่าถ้าคิดถึงนะคะ ให้เราเข้ามาเจอกันในห้องเรียนออนไลน์ค่ะนะคะสำหรับวันนี้คุณครูอ๋อยก็มีสระอะนะคะ มาฝากเด็กๆ พร้อมไหมคะอ่าพร้อมแล้วเชิญพบกันค่ะ อืม
แบบฝึกอ่านสะกดคำ สระอะ ไม่มีตัวสะกด สระอะเป็นสระมีเสียงสั้น เขียนไว้ข้างหลังพยัญชนะ อ อะ อะ อ อะ อะ กอ อะ กะ กอ อะ กะ จอ อะ จะ จอ อะ จะ ดอ อะ ดะ ดอ อะ ดะ ตอ อะ ตะ ตอ อะ ตะ บอ อะ บะ บอ อะ บะ ปอ อะ ปะ ปอ อะ ปะ ขอ อะ ขะ ขอ อะ ขะ ฉอ อะ ฉะ ฉอ อะ ฉะ ผอ อะ ผะ ผอ อะ ผะ ฝอ อะ ฝะ ฝอ อะ ฝะ สอ อะ สะ สอ อะ สะ หอ อะ หะ หอ อะ หะ ถออะถะ ถออะถะ คออะคะ คออะคะ นออะนะ นออะนะ ชออะชะ ชออะชะ ทออะทะ ทออะทะ งออะงะ งออะงะ ซออะซะ ซออะซะ ลออะละ ลออะละ พออะพะ พออะพะ ยออะยะ ยออะยะ มออะมะ มออะมะ ฟออะฟะ ฟออะฟะ วออะวะ วออะวะ รออะระ รออะระ ฮออะฮะ ฮออะฮะ เก่งครับ
อ้าว เด็กๆ คะ เด็กๆ ได้ฝึกอ่านกันแล้วนะคะ วันนี้คุณครูก็มีใบงานให้เด็กๆด้วยนะคะ เอาใบงานนะคะ อ่า คุณครู ให้ใบงานทุกคนไปแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆทำใบงานเสร็จแล้ว ให้นำใบงานมาส่งคุณครูสัปดาห์หน้านะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย